เราต้องเรียกเขา มิ ชื่อชื่อใหม่เนาะชื่อใหม่
อืมชื่อใหม่
ชื่อ
คุณอะไรนะ
มันลำบาก ชื่อใหม่
ชื่อใหม่
ณดาพูดสิคะ
ณ ดา
ณดาพูดสิคะ
ณดา
อ่ะเห็นไหมชีวิตคุณแม่ดีขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์เลยเออ
อันนี้ไงแต่จริงๆเวลาเราเปลี่ยนชื่อ
อืม
เราต้องพูดเราต้องพูดชื่อเราซ้ำๆเดิมๆทุกครั้ง
ใช่ณดาค่ะแต่บางทีก็อย่าว่าคนอื่นเลยตัวเองก็ยังใช้แทนตัวว่าปิ๋มเหมือนเดิมอยู
อ่า
่ อ้าว
เหตุผล
มันก็ใช้ชื่อนี้มาจะสี่สิบห้าสิบปีอยู่ๆจะมาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บแล้วให้คนอื่นจำชื่อใหม่เลยมันก็เป็นไปยากเออตัวเองก็มันก็เป็นไปได้ยากแต่ว่าก็พยายามเพราะว่า
มันก็ไปไม่ได้อ่า เหตุผลของการเปลี่ยนชื่อแม่จ๋า
เหตุผลก็เพราะว่าเหมือนทุกคนเลยค่ะที่เอ่อไปดูดวงหรือว่ามูหรือว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อเพื่อความปังเพื่อจะเป็นสิริมงคลเพื่ออยากให้ชีวิตดีขึ้นเป็นเหมือนทุกคนเลย
อืม ใช่ ก็เลยเปลี่ยน
ค่ะก็เลยเปลี่ยนแต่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 เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วไงนึกออกปะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาเปลี่ยน เอาจริงๆแล้วแม่เปลี่ยนกี่ครั้งแล้วคะ
<laughs> คือใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันก็หกเจ็ดแปดใบ
ชื่อแรกของแม่คือ
ทิพวะนี่รายการนี้รายการแรกเลยนะ
เปิดชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันพูดอะไรออกไปนี่สาบานเลยมีลูกฉันมีลูกฉันแล้วก็เพื่อนที่เรียนสมัยเด็กๆเท่านั้นที่รู้จักชื่อทิพวรรณ
ชื่อแรก ทิพวรรณชื่อเล่นชื่อ
ปริมประภาพรนี่จะเล่าความรู้สึกว่าทำไมชื่อปริมประภาพรเพราะป้าเนี่ยบ้านป้าฮะ
เดี๋ยวนะ ชื่อเล่น
ชื่อปริม
ปริม
เออตอนที่จีฉันเกิดเนี่ย
อืม
ตอนนั้นมีนักมวยคนหนึ่งชื่อแสนแสบแล้วเมียเขาชื่อปริมประภาพรเออดังคือป้าเนี่ยจะเป็นคนที่ตั้งชื่อลูกหลานเหลนหลนทุกคนคือป้าจะเป็นเจ้าเจ้ากรมแห่งการตั้งชื่อเพราะว่าป้าอยู่กับแผงหนังสือ
อืม อ่า อ๋อ ค่ะ
ป้าจะรู้แบบเออเอออะไรอย่างนี้อีอีปิมประภาพรอีปิมประภาพรเขาจะเรียกอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนมาเพี้ยนมาปิมปิมปิมอะไรอย่างนี
อื ม อืม เอาจากปริมประภาพรเป็นปิ๋ม
้ อ่าป้าจะป้าจะเริ่มต้นในอีปิมอีปิมอีปิมประภาพรอย่างงี้
อืม
กว่าจะเดินทางมามาถึงธนตนนเนี่ยมันเดินทางไกลอยู
นี่คือชื่อปั่จจุบัน
ธนตนน
ธนตานนท์นี่ได้มายังไงคะ
ก็ไปดูไม่ได้ดูคือเพื่อน
คราวนี้ไม่ดูเองแล้ว
ไม่ดูไม่ดูดู
ไม่เปิดพจนานุกรม
ดูชีวิตเพื่อนฝากคุณแม่ชมไป
ฮะ
ฝากเขาเรียกว่าอะไรนะวันเดือนปีเกิดกับชื่อเก่าไป ดูให้หน่อย เขาก็เมตตาดูมาให้แล้วยาวเหยียดชื่อเก่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฮะ มันตรงหมดเลยอะแล้วก็ลูกมีลูกแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ มีลูกสองคนคนแรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คนสองเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อุ้ย ขนาดเรายังไม่ได้เจอกันเลยอะ
โอ
ยัง้ไงอะไรยังไงแล้วถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าคุณยังฝืนใช้ชื่อเก่าอยู่มันจะเป็นอย่างนี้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  แล้วมันถูกแบบแบบที่ที่เขาบอกอะเราก็เลยแบบว่าเอาวะ
อืม
เอาวะสักตั้งหนึ่งวะไม่ดีก็กลับมาที่เดิมก็ได้วะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอีกสักใบก็ไม่ไม่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอวันที่สิบสี่ เขาส่งข้อความมาบอกว่ามีเลิกวันที่สิบห้ามกราคมแปดโมงถึงเที่ยงเท่านั้นถ้าเลยไปจากเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่โอ้แม่เจ้า
หมายถึงไอ้เลิกอันนี้คือหมายถึงให้เราไปเปลี่ยนที่อำเภอ
ใช่แล้วถ้าฉันไม่ว่างล่ะใช่ปะถ้าเราถ่ายละครหรือถ่ายรายการ
หมายถึงชื่อเนี่ยแกดูให้แล้วแหละ
ว่าจะต้องเป็นฤกษ์นี้สำหรับคนนี้
แล้วชื่อนี้แต่สิ่งที่พี่ปิ๋มต้องทำคือ
ชื่อนี้ ต้องไปเปลี่ยนให้ทันเวลานั้น
อืม
อืมพอให้มาปุ๊บโหความคิดในใจเหมือนทุกคนเลยอ่านยังไงวะ แต่อาจารย์ก็เขียนมาให้เรียบร้อยโนเนนดอชดาเท่ากับนออานะดออาดามาให้เรียบร้อย
ณดา
นาดาแต่ทำไมถึงไม่มีสระอาเพราะ
อ่ะ
สระอาใช้กับคุณไม่ได้ถ้าสระอาหรือมีสระอะไรในชื่อของคุณคุณจะเจอผู้ชายแบบเดิมๆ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 อีก ถามว่าหมอรู้จักหรอทำไมรู้ว่าผู้ชายที่ผ่านมาเป็นยังไง
อืมแต่ในในความรู้สึกของพี่ปิ๋มมันดีถูกไหม
ใช่เราก็มีความรู้สึกว่ามันดีแต่ว่าเราก็รู้สึกแบบว่าใดๆมันก็ต้องวงเล็บอยู่ดีแหละว่าปิ๋มซีโฟร์
มันดี